อุปมาความทุกข์ในนรก ภิกขุทั้งหลาย ลักษณะเครื่องหมาย เครื่องอ้าง ว่าเป็นพาลของคนพาลนี้มีสามอย่าง สามอย่างอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย คนพาลในโลกนี้ มักคิดความคิดที่ชั่ว มักพูดคำพูดที่ชั่ว มักทำการทำที่ชั่ว ถ้าคนพาลจักไม่เป็นผู้คิดความคิดที่ชั่ว พูดคำพูดที่ชั่ว และทำการทำที่ชั่ว บัณฑิตพวกไหนจะพึงรู้จักเขาได้ว่า ผู้นี้เป็นคนพาล เป็นอสัปปบุรุษ เพราะคนพาลมักคิดความคิดที่ชั่ว มักพูดคำพูดที่ชั่ว และมักทำการทำที่ชั่ว ฉะนั้นพวกบัณฑิตจึงรู้ได้ว่านี่เป็นคนพาล เป็นอสัปปบุรุษ ภิกขุทั้งหลาย คนพาลนั้นนั่นแล ย่อมเสวยทุกขโทมนัสสามอย่างในปัจจุบัน ภิกขุทั้งหลาย ถ้าคนพาลนั่งในสภาก็ดี ริมถนนก็ดี ริมทางสามแพร่งก็ดี ชนในที่นั้นๆ จะพูดถ้อยคำที่พอเหมาะพอสมแก่เขา ถ้าคนพาลมักเป็นผู้ทำชีวิตสัตว์ให้ตกล่วง มักถือเอาสิ่งของที่เจ้าของมิได้ให้ มักประพฤติผิดในกาม มักพูดเท็จ มีปกติตั้งอยู่ในความประมาท เพราะดื่มน้ำเมา คือสุราและเมรัย ในเรื่องที่ชนพูดถ้อยคำที่พอเหมาะพอสมแก่เขานั้นแล คนพาลจะมีความรู้สึกอย่างนี้ว่า ธรรมเหล่านั้นมีอยู่ในเรา และเราก็ปรากฏในธรรมเหล่านั้นด้วย ภิกขุทั้งหลาย คนพาลย่อมเสวยทุกขโทมนัสข้อที่หนึ่งดังนี้ในปัจจุบัน ภิกขุทั้งหลาย ประการอื่นยังมีอีก คนพาลเห็นพระราชาทั้งหลาย จับโจรผู้ประพฤติผิดมาแล้ว สั่งลงกรรมกรต่างชนิดคือ โบยด้วยแส้บ้าง โบยด้วยหวายบ้าง ตีด้วยตะบองสั้นบ้าง ตัดมือบ้าง ตัดเท้าบ้าง ตัดทั้งมือทั้งเท้าบ้าง ตัดหูบ้าง ตัดจมูกบ้าง ตัดทั้งหูทั้งจมูกบ้าง ลงกรรมกรวิธีหม้อเคี่ยวน้ำส้มบ้าง ลงกรรมกรวิธีขอดสังบ้าง ลงกรรมกรวิธีปากราหูบ้าง ลงกรรมกรวิธีมาลายไฟบ้าง ลงกรรมกรวิธีคบมือบ้าง ลงกรรมกรวิธีริ้วสายบ้าง ลงกรรมกรวิธีนุ่งเปลือกไม้บ้าง ลงกรรมกรวิธียืนกวางบ้าง ลงกรรมกรวิธีเกี่ยวเหยื่อเบ็ดบ้าง ลงกรรมกรวิธีเหรียญกระสาบบ้าง ลงกรรมกรวิธีแปรงแสบบ้าง ลงกรรมกรวิธีกางเวียนบ้าง ลงกรรมกรวิธีตั่งฟางบ้าง ราดด้วยน้ำมันเดือดเดือดบ้าง ให้สุนัขถึงบ้าง ให้นอนหงายบนหลาวทั้งเป็นๆบ้าง ตัดศีรษะด้วยดาบบ้าง ในขณะที่เห็นนั้นคนพาลจะมีความรู้สึกอย่างนี้ว่า เพราะเหตุแห่งกรรมชั่วปานใดแลพระราชาทั้งหลายจึงจับโจรผู้ประพฤติผิดมาแล้วสั่งลงกรรมกรต่างชนิดคือ โบยด้วยแส้บ้าง โบยด้วยหวายบ้าง ตีด้วยตะบองสั้นบ้าง ตัดมือบ้างตัดเท้าบ้าง ตัดทั้งมือทั้งเท้าบ้าง ตัดหูบ้างตัดจมูกบ้าง ตัดทั้งหูทั้งจมูกบ้าง ลงกรรมกรวิธีหม้อเคี่ยวน้ำส้มบ้าง ลงกรรมกรวิธีขอดสังบ้าง ลงกรรมกรวิธีปากราหูบ้าง ลงกรรมกรวิธีมาลายไฟบ้าง ลงกรรมกรวิธีคบมือบ้าง ลงกรรมกรวิธีริ้วสายบ้าง ลงกรรมกรวิธีนุ่งเปลือกไม้บ้าง ลงกรรมกรวิธียืนกวางบ้าง ลงกรรมกรวิธีเกี่ยวเหยื่อเบ็ดบ้าง ลงกรรมกรวิธีเหรียญกระสาบบ้าง ลงกรรมกรวิธีแปรงแสบบ้าง ลงกรรมกรวิธีกางเวียนบ้าง ลงกรรมกรวิธีตั่งฟางบ้าง ราดด้วยน้ำมันเดือดเดือดบ้าง ให้สุนัขถึงบ้าง ให้นอนหงายบนหลาวทั้งเป็นๆบ้าง ตัดศีรษะด้วยดาบบ้าง ก็ธรรมเหล่านั้นมีอยู่ในเรา และเราก็ปรากฏในธรรมเหล่านั้นด้วย ถ้าแม้พระราชาทั้งหลายรู้จักเรา ก็จะจับเราแล้วสั่งลงกรรมกรต่างชนิดคือ โบยด้วยแส้บ้าง โบยด้วยหวายบ้าง ตีด้วยตะบองสั้นบ้าง ตัดมือบ้างตัดเท้าบ้าง ตัดทั้งมือทั้งเท้าบ้าง ตัดหูบ้างตัดจมูกบ้าง ตัดทั้งหูทั้งจมูกบ้าง ลงกรรมกรวิธีหม้อเคี่ยวน้ำส้มบ้าง ลงกรรมกรวิธีขอดสังบ้าง ลงกรรมกรวิธีปากราหูบ้าง ลงกรรมกรวิธีมาลายไฟบ้าง ลงกรรมกรวิธีคบมือบ้าง ลงกรรมกรวิธีริ้วสายบ้าง ลงกรรมกรวิธีนุ่งเปลือกไม้บ้าง ลงกรรมกรวิธียืนกวางบ้าง ลงกรรมกรวิธีเกี่ยวเหยื่อเบ็ดบ้าง ลงกรรมกรวิธีเหรียญกระสาบบ้าง ลงกรรมกรวิธีแปรงแสบบ้าง ลงกรรมกรวิธีกางเวียนบ้าง ลงกรรมกรวิธีตั่งฟางบ้าง ราดด้วยน้ำมันเดือดเดือดบ้าง ให้สุนัขถึงบ้าง ให้นอนหงายบนหลาวทั้งเป็นๆบ้าง ตัดศีรษะด้วยดาบบ้าง ภิกขุทั้งหลายคนพาลย่อมเสวยทุกขโทมนัสข้อที่สองแม้ดังนี้ในปัจจุบัน ภิกขุทั้งหลายประการอื่นยังมีอีก กรรมอันเป็นบาปที่คนพาลทำไว้ในกาลก่อนคือกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต ย่อมปกคลุมครอบงำคนพาล ผู้อยู่บนตั่งหรือบนเตียง หรือนอนบนพื้นดินในสมัยนั้น เปรียบเหมือนเงายอดภูเขาใหญ่ย่อมปกคลุมครอบงำแผ่นดินในสมัยเวลาเย็นฉันใด ภิกขุทั้งหลายฉันนั้นเหมือนกันแล กรรมอันเป็นบาปที่คนพาลทำไว้ในกาลก่อนคือกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริต ย่อมปกคลุมครอบงำคนพาลผู้อยู่บนตั่งหรือบนเตียง หรือนอนบนพื้นดินในสมัยนั้น ภิกขุทั้งหลายในสมัยนั้นคนพาลจะมีความรู้สึกอย่างนี้ว่า เราไม่ได้ทำความดีไม่ได้ทำกุศล ไม่ได้ทำเครื่องป้องกันความหวาดกลัวไว้ ทำแต่ความชั่ว ทำแต่ความร้ายทำแต่ความเลว ละโลกนี้ไปแล้วจะไปสู่คติของคนที่ไม่ได้ทำความดีไม่ได้ทำกุศล ไม่ได้ทำเครื่องป้องกันความหวาดกลัวไว้ ทำแต่ความชั่วความร้ายและความเลวเป็นกำหนด คนพาลนั้นย่อมเศร้าโศกระทมใจ คร่ำครวญทุบอกร่ำไห้ถึงความหลงไหลอยู่ ภิกขุทั้งหลายคนพาลย่อมเสวยทุกขโทมนัสข้อที่สามแม้ดังนี้ในปัจจุบัน ภิกขุทั้งหลายคนพาลนั้นนั่นแลประพฤติทุจริตทางกายทางวาจาทางใจแล้ว เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก ภิกขุทั้งหลาย บุคคลเมื่อจะกล่าวให้ถูกต้องพึงกล่าวถึงนรกนั้นนั่นแหละว่า เป็นสถานที่ที่ไม่น่าปรารถนา ไม่น่ารักใคร่ ไม่น่าพอใจโดยส่วนเดียว ภิกขุทั้งหลายเพียงเท่านี้แม้จะเปรียบอุปมาถึงความทุกข์ในนรก ก็ไม่ใช่ง่ายนัก ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอาจเปรียบอุปมาได้หรือไม่ ภิกขุทั้งหลายอาจเปรียบได้ ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนพวกราชบุรุษจับโจรผู้ประพฤติผิดมาแสดงแด่พระราชาว่า ขอเดชะ ผู้นี้เป็นโจรประพฤติผิดต่อพระองค์ ขอพระองค์โปรดลงอาชญาที่ทรงพระราชประสงค์แก่มันเถิด พระราชาทรงสั่งการนั้นอย่างนี้ว่า ท่านผู้เจริญไปเถิด พวกท่านจงเอาหอกร้อยเล่มแทงบุรุษนี้ในเวลาเช้า พวกราชบุรุษจึงเอาหอกร้อยเล่มแทงบุรุษนั้นในเวลาเช้า ครั้นเวลากลางวันพระราชาตรัสถามอย่างนี้ว่า พ่อมหาจำเริญบุรุษนั้นเป็นอย่างไร พวกราชบุรุษกราบทูลว่าขอเดชะยังเป็นอยู่อย่างเดิมพระเจ้าข้า พระราชาทรงสั่งการนั้นอย่างนี้ว่า ท่านผู้เจริญไปเถิด พวกท่านจงเอาหอกร้อยเล่มแทงมันในเวลากลางวัน พวกราชบุรุษจึงเอาหอกร้อยเล่มแทงบุรุษนั้นในเวลากลางวัน ครั้นเวลาเย็นพระราชาตรัสถามอย่างนี้ว่า พ่อมหาจำเริญบุรุษนั้นเป็นอย่างไร พวกราชบุรุษกราบทูลว่า ขอเดชะ ยังเป็นอยู่อย่างเดิมพระเจ้าข้า พระราชาทรงสั่งการนั้นอย่างนี้ว่า ท่านผู้เจริญไปเถิด พวกท่านจงเอาหอกร้อยเล่มแทงมันในเวลาเย็น พวกราชบุรุษจึงเอาหอกร้อยเล่มแทงบุรุษนั้นในเวลาเย็น ภิกขุทั้งหลายพวกเธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นอย่างไรเล่า บุรุษนั้นถูกแทงด้วยหอก300เล่ม พึงเสวยทุกขโทมนัสเพราะการที่ถูกแทงนั้นเป็นเหตุบ้างหรือหนอ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ บุรุษนั้นถูกแทงด้วยหอกแม้เล่มเดียวก็เสวยทุกขโทมนัส เพราะเหตุที่ถูกแทงนั้นได้ ป่วยการกล่าวถึงหอกตั้ง300เล่ม ครั้งนั้นแลพระผู้มีพระภาคทรงหยิบแผ่นหินย่อมๆขนาดเท่าฝ่ามือแล้วตรัสถามภิกขุทั้งหลายว่า ภิกขุทั้งหลายพวกเธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นอย่างไรเล่า แผ่นหินย่อมๆขนาดเท่าฝ่ามือที่เราถือนี้ กับภูเขาหลวงหิมพานต์อย่างไหนหนอแลใหญ่กว่ากัน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ แผ่นหินย่อมๆขนาดเท่าฝ่ามือที่ทรงถือนี้มีประมาณน้อยนัก เปรียบเทียบภูเขาหลวงหิมพานต์แล้ว ย่อมไม่ถึงแม้ความนับ ย่อมไม่ถึงแม้ส่วนแห่งเสี้ยว ย่อมไม่ถึงแม้การเทียบกันได้ ภิกขุทั้งหลายฉันนั้นเหมือนกันแล ทุกขโทมนัสที่บุรุษกำลังเสวยเพราะการถูกแทงด้วยหอก300เล่มเป็นเหตุ เปรียบเทียบทุกข์ของนรก ยังไม่ถึงแม้ความนับ ยังไม่ถึงแม้ส่วนแห่งเสี้ยว ยังไม่ถึงแม้การเทียบกันได้ หมายเหตุ หม้อเคี่ยวน้ำส้ม คือให้ต่อยกระบาลศีรษะ เลิกออกเสีย แล้วเอาคีมคีบก้อนเหล็กแดงใหญ่ใส่ลง ให้มันสมองศีรษะพุ่งฟู่ขึ้น ดังหม้อเคี่ยวน้ำส้มผอูม ขอดสัง คือ ให้ตัดแต่หนังจำระเบื้องหน้า ถึงไพรปากเบื้องบนทั้งสองข้างเป็นกำหนด ถึงหมวกหูทั้งสองข้างเป็นกำหนด ถึงเกลียวคอชายผมเบื้องหลังเป็นกำหนด แล้วให้มุ่นกระหมวดผมเข้าทั้งสิ้น เอาท่อนไม้สอดเข้าข้างละคน โยกถอนคลอนสั่น เพิกหนังทั้งผมนั้นออกเสียแล้ว เอากรวดทรายหยาบขัดกระบาลศีรษะชำระให้ขาวเหมือนพันสีสัง ปากราหู คือ เอาขอเกี่ยวปากให้อ้าไว้ แล้วตามประทีปไว้ในปาก ในหนึ่งเอาปากสิ่วอันคมนั้นแสะแหวะผ่าปาก จนหมวกหูทั้งสองข้าง แล้วเอาขอเกี่ยวให้อ้าปากไว้ ให้โลหิตไหลออกเต็มปาก มาลัยไฟ คือ เอาผ้าชุ่มน้ำมันพันให้ทั่วกายแล้วเอาเพลิงจุด คบมือคือ เอาผ้าชุบน้ำมันพันนิ้วมือสิ้นทั้ง10 นิ้วแล้วเอาเพลิงจุด ริ้วสาย คือเชือดเนื้อให้เป็นแร่งเป็นริ้วอย่าให้ขาด ให้เนื่องด้วยหนังตั้งแต่ใต้คอลงไปถึงข้อเท้า แล้วเอาเชือกผูกจำให้เดินเหยียบย่ำริ้วเนื้อริ้วหนังแห่งตน ให้ฉุดคร่าตีจำให้เดินไปจนกว่าจะตาย นุ่งเปลือกไม้คือ เชือดเนื้อให้เนื่องด้วยหนังเป็นแร่งเป็นริ้ว แต่ใต้คอลงมาถึงเอว แล้วเชือดแต่เอวให้เป็นแร่งเป็นริ้ว ลงมาถึงข้อเท้า กระทำเนื้อเบื้องบนนั้นให้เป็นริ้ว ตกปกคลุมลงมาเหมือนนุ่งผ้าคากรอง ยืนกวางคือ เอาห่วงเหล็กสวมข้อศอกทั้งสอง ข้อเข่าทั้งสองข้างให้มั่น แล้วเอาหลักเหล็กสอดลงในวงเหล็ก แย่งขึงตรึงลงไว้กับแผ่นดินอย่าให้ไหวตัวได้ แล้วเอาเพลิงลนให้รอบตัวกว่าจะตาย เกี่ยวเหยื่อเบ็ด คือ เอาเบ็ดใหญ่มีคมสองข้างเกี่ยวทั่วกาย เพิกหนังเนื้อและเอ็นน้อยใหญ่ให้หลุดขาดออกมากว่าจะตาย เหรียญกระสาบ คือ ให้เอามีดที่คมเชือดเนื้อให้ตกออกมาจากกาย แต่ทีละตำลึงกว่าจะสิ้นมังสะ แปรงแสบ คือ ให้แล่ สับ ฟันทั่วกาย แล้วเอาแปรงหวี ชุบน้ำแสบ กรีด ครูด ขุดเซาะ หนังแลเนื้อ แลเอ็นน้อยใหญ่ ให้ลอกออกมาให้สิ้น ให้อยู่แต่ร่างกระดูก กางเวียน คือ ให้นอนลงโดยข้างข้างหนึ่งแล้ว ให้เอาเหลาเหล็ก ตอกลงไปโดยช่องหูให้แนบกับแผ่นดิน แล้วจับเท้าทั้งสองหันเวียนไป ดังบุคคลทำบังเวียน ต่างฟาง คือ ทำมิให้เนื้อพังหนังขาด เอาลูกศิลาบดทุบกระดูกให้แหลกย่อย แล้วรวบผมเข้าทั้งสิ้น ยกขึ้น หย่อนลง กระทำให้เนื้อเป็นกอง เป็นลอม แล้วพับห่อเนื้อหนัง กับทั้งกระดูกนั้น ทอดวางไว้ ทำดั่งตั่งอันทำด้วยฟาง ซึ่งไว้เช็ดเท้า ราดด้วยน้ำมันเดือดๆ คือ เคี่ยวน้ำมันให้เดือดพลุ่งพล่าน แล้วรดสาดลงมาแต่ศีรษะกว่าจะตาย ให้สุนัขถึง คือ ให้กักขังสุนัขร้ายทั้งหลายไว้ ให้อดอาหารหลายวันให้เต็มอยาก แล้วปล่อยออก ให้กัด ถึงเนื้อหนัง กินให้เหลือแต่ร่างกระดูกเปล่า